มันเป็นเรื่องของไอตัวเลโก้ที่มันฝันไปใช่ไหม
เลโก้ดี
ฝันว่าตอนแรกก็สนุกสนานแล้วก็มี อยู่ๆก็มีผู้ร้ายเข้ามา
มีฝันร้ายไหม มีฝันร้ายไหม
เป็นฝันร้าย แล้วก็ต่อสู้ในฝัน
เออ นี่มันก็ซุปเห็ด
อืม
เห็ดแบบไม่ต้องถามหาเห็ดนะ
อืม
ใส่ให้เต็มเต็ม
แล้วมีตองเดียวเขาให้ดูตองเดียว
อืมไก่อร่อย กินเลยรีบกิน ไอ้นี่ เดี๋ยวหาทางห่อกลับ
นะ
ขนมปังกระเทียม
อืม
อาไก่กันคนละชิ้น ไหวไหมป้า
ก็กลับมาเพื่อหิวเนี่ย
ฮะ
กลับมากินนี่แหละ
อืมเอา
ไหน
นี่ขนมปังกระเทียม
ขอลองชิมหน่อย
ได้กินเลย มันอันนี้เอาอีกไหม
ซอสมะเขือมาเองไหม
ซอสพริกเขือไม่
นะ
ซอสพริกก็ไม่อร่อย
อ๋อฮะ
เอาอีกแต่ว่าทำไมมันหมดน่ะ
อะไร
อะไรนะ
พิซซ่าน่ะ
หมดแล้วไง เอาของป๊าป๊าไหมล่ะ
อันนี้แม่
หรือไม่ก็กินไก่กันอ่ะลูก
กินยังไม่หมด
แต่นี่มีแต่แป้งนะเอาไหม เอาไหมเอาชิ้นนี้ไหม หรือว่ากินชิ้นนั้น แล้วก็กินไก่
แล้วก็กินไก่ไหม นี่หมาม่ากินพิซซ่าไป3 ชิ้น
ทำไมไม่เหลือให้นนท์ด้วย
ก็ไว้ให้นนท์ชิ้นเดียวก็พอแล้วไง
ทำไม
เพราะคิดว่านนท์กินแค่นั้นแหละพอ หนูเทลงนี่ไหม
ช่วยเปิดฝาให้หน่อย
ตอนแรกนึกว่า
ไม่อย่าเทอย่าเท
อ่ะ อันนน มันไม่ใช่เวลากินเขาแล้วอะ
อืม อันนี้หายไปหมด อ๋อมันมีซอสตรงนั้นให้เหรอใช่ไหม อ๋อมันซอสพริก
ฝาอยู่ไหนอ่ะ
อืม มะเขือเทศ เอาออริกาโน่เอาปะ
อืม
กินไปกินมาก็จะหมดแล้วนี่หว่า
อืม
สไปแอร์เอเชีย
นะ
ทำไมมันเปิดไม่ออก เขาดูฟองหน่อยได้ไหมมา
โอ้
มา ช่วยเอาฟองมาเทให้มีฟองหน่อย
อีกสองเรื่องนี่ไม่สนใจดูเลยใช่ไหม
เรื่องอะไรบ้าง
กินไก่ไหม
เออกินเลยเก็บไก่
เรื่องอะไรบ้างหรอ เรื่องอะไรบ้างหรอ
เดี๋ยวดูก่อน ไมติก้านี่ไงไมติก้า4:15แล้วก็ The Great Monster 5 โมง 5 โมงเย็น ไม่เอาหรอกเดี๋ยวไม่ได้เล่นอย่างอื่น
มันก็ไม่ชอบดูสอง เรื่องเราไม่ชอบ
ไม่รู้จักใช่ไหม
มันรู้จักให้มาเอา
อะไร
อันนี้มันเก็บไปแล้วมันหายไปไหน
ก็ประมาณกินแล้วไงเหลือแต่ขอบไง
ว่าจะกินขอบหน่อย
อ้าวแล้วทำไมเครื่องนี้ไม่มีไลน์ไม่ใช่เครื่องถ่ายรูปเหรอ
ถ้ามีไลน์แต่ไม่รู้อยู่เมื่อเช้าไปเผลอล
อ้าว
บข้อมูลแล้วไลน์หาย
แล้วส่งรูปไงวะเนี่ย
เดี๋ยวอยู่หาวิธีค่อยว่ากัน
ได้ก็มีอยู่หมา
ส่งผ่านไอโม่ไปก่อน <laughs> เข้าเฟซได้ไหมเข้าเฟซเข้า
เข้าเฟซมันก็บอกว่า
Messenger
บอก session หมดอายุเมื่อกี้
อืมค่อยว่ากัน
เปิดการต่อ ทำไมเน็ต
ป๊าป๊าลองส่งข้อความในไอโมไปให้เปิดดูหน่อย
เดี๋ยว วัน
ในกลุ่มแชทในกลุ่มแชท
ส่งได้อะ
อ่ะนนท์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 เอ้ยกินไก่ไหม
ไม่
เอามาป้ามาจะไปแล้วนะจะได้ไปต่อ
ท่าน
4 โมงละ
ก็เอาซอสมะเขือเทศมาเพิ่มให้หน่อย
ไม่ขอให้ป่ะ อีกลองอีกลอง
นนท์ถ้าขอบมัน ไม่นี่ก็ไม่ต้องกินก็ได้
บอกมันอะไร
ขอบไม่อร่อย
นี่มันขนมปังไส้อะไรนึกว่าขนมปังเปล่า
ขนมปังกระเทียม กินไก่ไหมคะไก่อร่อยมากเลยนะนนท์ ลองไหม อันนี้สิ
อ้าว
ไม่เอาป๊าป๊าใส่
จืด
อ่ะฮะ ไม่เอาละ
เราไม่เอาละนนท์อย่าเป่า
ลองชิมดูนิดนึง ไม่หรือไม่เอา
กินแล้ว มันก็กินแล้วมันก็กินแล้วเอาไม่กินแล้ว เขาบอกจืด
เอาไหม ให้เปลี่ยนใจอะ
อืม
ให้เปลี่ยนใจได้เออ
เปลี่ยนใจไหม อ่ะอีกสักคำไหม กินดีๆอย่าเป่า
วันนี้เราน่าจะเล่นไม่ครบทุกฐาน
ใช่ ทำไมอ่ะ
วันนี้อะไรนะ
วันนี้เราน่าจะเล่นได้ไม่ครบทุกฐานนะ
อืม
เพราะว่าจะ6 โมงเย็นแล้ว
อืม นี่ก็4 โมงนะ
ใกล้จะ6 โมงแล้ว
อืมเดี๋ยวต้องไปไหนต่อ เอา ออกกลับจากเลโก้แลนด์แล้วจะไปไหน นะ
ไม่รู้
กลับโรงแรมเลย
อ๋อแล้วจะไปไหนต่อ
ตึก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  คิดว่าไปไหน
คิดว่าไป สิงคโปร์
นอนโรงแรมอีกหนึ่งคืน
คิดว่าไป จีน
จีนเลยเหรอ่ะ
พอเราออกจากเลโก้แลนด์เราไปทำอะไรต่อหรอ
ขอพักล่างได้ไหม
เราไปทำอะไรต่อ ตอนออกจากเลโก้แลนด์อะ
เลโก้แลนด์ก็6 โมงเย็นแล้วนะลูก
ตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวเรามีเวลาอีก2 ชั่วโมงนะตอนนี้ มีเวลาอีก2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรา จะเอาให้หมดหรือจะห่อกลับ
คนละชิ้นไปก็หมดแล้วคนละชิ้นครึ่งอย่างเงี้ยเอาเฮียสองก็ได้อ่ะ เอาหนู
โอเค
ชิ้นเดียวต้องรับขอบ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่หมด
มาปักมันบวม
นนท์ไปล้างมือล้างหน้าด้วย
เรื่องมือถาดเล็กๆเขาก็มี
ก็ หนูเห็นชุดคอมโบไง
ปากมันบวม
หนูว่าไม่ได้ดูว่าพิซซ่ากี่นิ้ว
มาม่าปากมันบวม
ไปล้างหน้าไปล้างมือ
ล้างมือ มันกดน้ำยาล้างมือถึงเปล่า
กดฉี่
เอาปวดฉี่อ่ะงั้นเดี๋ยวนนท์ป้าไปฉี่กับลูกหน่อย
ยังกั้นไว้ก่อนอันไว้ก่อนไปล้างมือก่อน
ไปไป
ก็คือ
อยู่ข้างๆอ่ะยัดเข้าปากแล้วก็เดินไปไป ไปไปนนท์สักครู่ ยัดเข้าปากแล้วก็เดินไปไปป้า
ผมต้องแบบปั๊บเลย มันไปหมดเลย ยังไม่กดเลย
ไป
ผมกดแล้วปิดไม่ค่อยเลย กดเป็นงานกดถ่าย
หืม